สบดสบายดีเนาะพี่น้องมันนี้ก็มาพบมาพ่อกระบ,บ่าวจำพรคือเก่าทางอีสานผังลาวฮเนาะวันนี้ว่าจำพรกลับมาแต่ห่แต่นาแต่ก็ขีดอยากชมเนาะแ้วก็ชิพภาพพี่พาน้องไปกินชมเนาะพี่น้องไปเชิงก็เป็นชม,มะขามเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงแจ่วเนาะไปปรุงแจ่วเลยก็ไปบึงมาถลิบของเฮาเลยว่านี้ยังแนนะ่เนาะนี่เนาะเป็นกระปูนาะบ้านเฮานี่แหละบ่าวจำพรจะเอากินกับชมมะขามเนาะแ้วก็หามาได้บปกินตอนปไปหาไปถ่ายพี่น้องเบึงเพราะว่าเพิ่อจะหาได้ตัวหนึ่งเนาะ นล้ก็เป็นพักขีแ้แยงของเฮาเนาีอเก็บมาแต่ไฮน้าพ่นแหละพอบรรน,นอกบรรน,นานเฮาบ่ได้ปลูกดอกที่ขาดมาได้ก็คือมะขามเฮาเนาะนี่มะขามเฮาไป,ปตําแจ่วกันเลยพี่นอ้องตอนนี้่าจะําพรกตําแจ่วเป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่นอ้องนี่แจ่วเฮานาตาสิบประมาณนี่แหละเป็นแจ่วกินกับมาขามเฮาเนาะพักขีแ้แยงเฮาแลวก็กระปูเฮาแต่ว่ายังบ่ได้กินสิไปล้่างกระปูก่อนเนาะ สิไปแกะกะปูลายล่างน้ำเกลือซะก่อนจึงสิไปกินเนาะตอนนี้บาดจำพกรกับล่างกระปูเป็นทีเรียบร้อยเลยเนาะนี่พี่น้องบาดจำพรจัดเตรียมมาเลยนี่สิเป็นถ้วยเจวนี่สิเป็นมะขามเนาะนี่สิเป็นปูนาเฮาเนาะล่างน้ำเกลือเรียบร้อยเลยเพื่อดับกินข้าวเนาะในการสิเป็นอันพักขี้แห้งเขานะที่ขาดบ่ได้อันนี้แห้งดับกินข้าวขากเนาะมาไปกินกันเลยพี่น้องสบายดีอีกคือหนึ่งเนาะพี่น้อง มามามานี่หลังจากบาดจำพรจัดเตรยีรยมไปที่เรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นสมของเขาสิกินเนาะมานะักกินน้ำกันพี่น้องนี่นี่จะเป็นกระปูเ้าเนาะพี่น้องนี่นี่นงูงไม่ใหญ่ยังชดชดอยู่โลดเพราะว่าหากเอามาแต่นองเนาะนีเป็นอองมันเห็นว่าพี่น้องมีมันอยู่เลย อาก็เอามาแต่น้องเหล็บมือบัจจัพรยังดำอยู่เพราะว่าจุกอันนี้หูเนาะโอ้ยแมงวันลายกระดอกนี่อันนี้เป็นคองแก้มเขาเนาะมาเอาลงมือกันเลยพี่น้องใส่มาคามลงไปก่อนเนาะเพราะว่าสีสดเลยทันกุ้งแก้วได้พี่น้องมามา ใหญ่พิ่นมาตะเรียงงัวเลยเนาะพอปันจำพรน,นี่แหละเบิ่งหาตอนกระปูใส่ก่อนเนาะเอาตอนมันมะเนาะพอดีคำัำพอดีคำัำเพระาระว่าบริจีกไวนี่ีอ่องเห็นดีบบับพี่น,น้องนี่มา ผักรายพี่นอ้องมามามากิน้กันนัวน,นัวเราเฉพาะมาได้กินไตร่รดนอ้อเป็นปีนะมาจัก นัวขักนัวขักสุดอยอดพี่น้อง ไม่น,นี่อันงัวพ่อปาจจะพอยมันได้ลูกเนาะมันคลอดลูกใหม่เป็นฮองหางงัวน้อย,อยพันยงเพราะว่ามันยังยางมาบ่ได้เนาะ,ะบัญพอลทากะไปอุ้มมาเมื่อกี้นี่แต่ว่าเม่มันยังเล่นออกนาอยู่เนาะเห็นม,ม,มอพี่น้องมาไหมฮึ เพื่อนเอินทางง่วน้อยเพื่อนเนาะคอมเมนเพื่อนเอินอันอมแม่มันมาฮะนะอันนี้พากิ์งียงพี่น้องเก็บมาจากไฮนาพูดแหละบม่ได้ปลูกเนาะเพราะว่ามันเกิดตามฤด,ดูกาลของมันขันน้ำแรงเลยบม่มีพี่น้องเลยแซ่บไลย เด็ดเด็ดอันแดงมอันนี้มันออกก่อนเนาะคนมาตะเรียงมาเรียงควายเลยคำเลยโอยพักกินแยงกับพึง่งออกเนาะอันนี้ <laughs> อันที่มีเสียงหลบกวนจากมรกะโลงงัวหน่อยหนึ่งเวยเพราะว่าผึ่นหักมาแต่เรียงงัวเนาะโอ้ยมาพี่น้องมาหักอ้อยพี่น้องเอ้ยมนกินจะโดนละกินอยู่กับเป็นแจ๋วธรรมดาเนาะบ่เลยเอา เนื้อเมี่ยงมากแบบที่เนะาะมะคามกันดิเป็นมะคามโคง้ง <c oughs> นี่เนาะเป็นโค้งๆอย่งพี่น้องเอ้ยเนี่ยมามามากินน้ำกัน ใส่ลงไปเลยใส่กับอองกระปูดีเนาะนี่นี่อืม ข,ขนาดข,าขนาดไม่กินสิมาตะดนเลยคิดยากเนาะมัน,เ,นเลยพาพี่พาน้องจัดไปเลยนี่เนาะ แซบคับขนาดพี่น้องอาจจะมีเสียงหลดหลบกวน,นจากหน่อยเด้อว่าบ้านบาจจำพรอยู่กใกล้แข็มทางเนาะกระปูเขาก็มิแต่ง,งูมัใหญ่เป็นปูนาเขาเนาะปูในนาบาจจำพรเองแหละจวดจาดเลย จวดจานเลยพี่น้องเลยต้องห่อพักมาซะก่อนเนาะปูขึ้นมาเลยจะได้เอาเข่าพร้อมกันเลยห,หนวดมัน มำไมมันโมครับพี่น้องอ๋อวันใหญ่เป็นกินชมเอินพ่อกับจะพรกินโฉมผมกินน้ำเนาะวัะพนพรกินกระชิลุยกับพี่กับน,น้องอย่างเนี้ยเอาอันแรมๆมันออกก่อนเนะอย่ามันปักทองปกัปกปากเนาะอุะ้โอ้ยใส่ขอเดียวพอเนาะชมโพดพี่น้องเว้ยเอาพอดีเข้ากันกับกระปูเนาะ เขากันดีอ<ส>ย <straightforward> ู่ได้พี่น้องนะอืมอืม ขด้นยอดขุดนยอ,อ,อดอบมาคามกรีน้นอะมันทองหูเนาอเอ้ยผสมคา,ามกับกระปูเนาองมันเมนกระปูน้อยนลกระปูใหญ่มันมันยังติดอยู่เหลืองๆอยู่ร้อเผ็ดพี่น้องเลย มันเพ่งมาถ่ายเห็นหนาด้วยเพราะว่าแดนบเห็นอันกระตูประคามเขาเนาะเบินกระแทบแล้วเนาะแทบตำอกันจ้ะกินแบบบ้านๆเหา บ่มีอันปูทะเลดอกเนาะมีแต่ปูนายแหละแมงวันกระายเหรอวันแตกใจล้อ วันกรีเนาะจักบยังมามันจะก,กระปูเจเนอนะโอ้พิษจะได้พี่น้องเอ้ย ไปเนาะเนะเชียงคนปากเนาะเป็นกายทางมาเพื่อจะอองมันแบบเนี้ ซ้ำซ้ำงูไม่ใหญ่เนาะ ถ้าน้องกินสมก่าสิขอจบเพียงเทนีเนาะพี่น้องหากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์บ,า,บาจำพรเดเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งใจใหบาจำพรในคลิปต่อไปเนาะโดยขอขอบใจ